สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ มาเจอกันกับผมครับติวเตอร์พี่หลี่ถังนะครับ ทางช่อง ahleethang Channel นะครับ ทางช่อง YouTube แล้วก็ในเพจนะครับ เพจติวพลิกชีวิตพิชิตข้อสอบราชการโดยติวเตอร์พี่หลี่ถังนะครับ ใครที่ยังเอ่อเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ สามารถเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้ในช่อง YouTube ก็คือ ahleethang Channel นะครับ นี่นี่ขึ้นตามนี้นะครับเนี่ยสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ในเพจ Facebook ก็คือติวพลิกชีวิตพิชิตข้อสอบราชการโดยติวเตอร์พี่หลี่ถัง พิมพ์คำว่าติวพลิกชีวิตพิชิตข้อสอบราชการ หรือ เอ่อพิมพ์คำว่าติวเตอร์พี่หลี่ถังก็ได้นะครับ แล้วก็กดติดตามกดเข้าไปอยู่ในเพจด้วยกันได้ เผื่อใครมีคำถาม ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเอ่อติววิชานี้เท่านั้นนะครับ เป็นเรื่องอย่างอื่นก็ได้ เช่น วุฒิการศึกษาอย่างเงี้ยสมัครตำแหน่งอะไรได้บ้าง หรือเกี่ยวกับการสอบราชการทุกอย่างเลยสามารถสอบถามได้นะครับ ซึ่งช่องนี้จะเป็นช่องที่เกี่ยวกับ การติวข้อสอบราชการไม่ว่าจะเป็นของกพ ของท้องถิ่นหรืออำนวยการบริหารท้องถิ่นนะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้ติวกฎหมายมาแล้วทั้งหมดเเป็นอยู่ในแคมเปญ ยี่สิบเอ็ด วันของการติวกฎหมาย ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงวันที่ สิบเก้า แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่ปิดคอร์ส <laughs> เป็นวันที่ปิดคอร์สวิชาพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ ซึ่งจะเป็นคอร์ส เอ่อ เป็น เป็นวันนี้จะเป็นเนื้อหาที่เก็บตก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนับระยะเวลานะครับ เรื่องของการขยายระยะเวลา นะ หรือว่าการแจ้งคำสั่งทางปกครองทำอย่างไร วันนี้มีคำตอบให้กับทุกๆคนครับ มา เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ติวเตอร์อยากจะ recap นิดนึงนะครับ ก็คือทบทวนนิดนึง จากครั้งก่อนๆที่เราได้ติวกันมาแล้วนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้เราได้ดำเนินการ มาจนถึง นี่ครับ เราได้พูดถึงคำสั่งทางปกครองทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และเราได้พูดถึงเนื้อหาที่อยู่ในส่วนของวิปกครองเนี่ย ตั้งแต่บททั่วไปหมวดที่หนึ่ง หมวดที่สอง หมวดที่สองทับหนึ่งนะครับ ในวันนี้เราจะพูดถึงในหมวดที่สาม สี่ และหมวดที่ห้ากัน ว่า มีอะไรบ้างนะ ซึ่งจะปิดคอร์สแล้วก็จบคอร์สในวันนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ การนับระยะเวลาตามกฎหมายฉบับนี้นะครับ การนับระยะเวลาตามกฎหมายฉบับนี้ คือการนับระยะเวลา เช่น เวลาบอกว่าจะเริ่มต้นคำสั่งทางปกครองเนี่ยเริ่มต้นวันไหน หรือสิ้นสุดวันไหนเนี่ยมันจะมีหลักเกณฑ์ของการนับระยะเวลาอยู่ เช่น ให้รื้อถอนอาคารภายใน สิบห้า วันนับแต่วันจุดจุดจุดเนี่ยนะครับ หรือให้สิ้นสุด การงด หรือว่าให้สิ้นสุดการ ดำเนินการตลาดอย่างเงี้ยภายในวันที่เท่าไหร่ หรือภายในกี่วันอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยระยะเวลาเหล่านี้มันจะมีกำหนดไว้ในวิปกครอง นะครับ ทีนี้ไอการนับระยะเวลาเนี่ยการกำหนดเวลาเขาบอกว่าการนับระยะเวลาตามกฎหมายนี้กำหนดเวลาไม่ให้นับวันแรกรวมด้วย เว้นแต่จะได้เริ่มการในวันนั้น หรือเจ้าหน้าที่กำหนดไว้เป็นอย่างอื่น หมายถึงว่าสมมติวันนี้เป็นวันที่ออกคำสั่ง คำสั่ง คำสั่งทางปกครองนะครับ แล้วสั่งณ วันที่หนึ่ง มกราคม เอาวันอื่นดีกว่านะหนึ่งมกราคมเป็นวันหยุดใช่ไหม วันที่สิบห้ามกราคมแล้วกันหกสาม เขาบอกว่า ในการนับระยะเวลาไม่ให้นับวันแรกรวม หมายถึงว่าคำสั่งสั่งณวันที่สิบห้ามกราคมแต่ผลของคำสั่งนั้น ผลของมัน ให้เริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมหกสาม เห็นไหมครับเพราะนั้นจะไม่นับวันแรกรวมด้วยในการปฏิบัติตามคำสั่งทางปกครองยกเว้นว่าวันที่สิบหกเนี้ย สั่งแต่เช้าเลยตั้งแต่แปดโมง อ่าเพราะนั้นสั่งเช้าก็ต้องเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหก เช้าเห็นไหมครับเว้นแต่จะมีการเริ่มการในวันนั้นนะแต่โดยปกติแล้วจะนับถัด หมายว่าไม่ให้นับวันแรกก็คือนับถัดนะครับ นับถัดจากนี่นะครับไป นะ ต่อไปนะครับเป็นระยะเวลาสิ้นสุด ระยะเวลาสิ้นสุดนี้นะครับ เอาง่ายๆเลยนี่ ก็คือ กรณีที่บุคคลใดเอาข้อสองก่อนกรณีที่บุคคลใดต้องกระทำการภายในระยะเวลาใดๆวันสุดท้าย เป็นวันหยุดของเจ้าหน้าที่หรือเป็นวันหยุดตามประเพณีของผู้รับคำสั่ง ให้ถือวันสิ้นสุดในวันทำการถัดไป เป็นวันหยุด นะกรณีอย่างยกตัวอย่างเช่นนะมีคำสั่งบอกว่าให้กระทำภายในสิบห้าวัน ให้กระทำภายในสิบห้าวัน ให้กระทำภายใน สิบห้า วัน ทีนี้วันที่ สิบห้า คือวันทำการ คือวันสุดท้ายใช่ไหม สมมุตินะ ทำ ภายใน สิบห้า วัน วันที่ สิบห้า มันเป็นวันหยุดไง เป็นวันหยุด เป็นวันหยุดเสาร์ เป็นวันอาทิตย์แล้วกัน นะ เพราะนั้นเป็นวันหยุดของเจ้าหน้าที่ หรือเป็นวันหยุดตามประเพณีของผู้รับคำสั่ง คำว่าตามประเพณีก็วันหยุดราชการทั่วไปนั่นแหละนะครับ แสดงว่าวันที่ สิบห้า นี้ จะไม่นับ ก็ไปนับวัน สิ้นสุดเนี่ย เลื่อนไปเป็นวันที่ สิบหก มกราคม ซึ่งเป็นวันจันทร์ เห็นไหมครับ เนี่ยคือวันสิ้นสุด อ่า อันนี้คือกรณีทั่วไปนะครับ ง่ายไหม ง่ายมากนะ แต่มันมีข้อยกเว้นอยู่นิดนึงครับ กรณีที่เจ้าหน้าที่ จะต้องกระทำการภายในวันอาทิตย์ เนี่ยก็ให้นับวันสิ้นสุดนั้นนะรวมด้วย แม้จะเป็นวันหยุดของเจ้าหน้าที่ก็ตาม เออ อย่างเงี้ย กฎหมายมันเขียนไว้ข้อยกเว้นนะ แต่โดยหลักแล้วเนี่ย ถ้าเป็นวันหยุด โดยทั่วไปเนี่ย วันหยุดของเจ้าหน้าที่หรือแม้แต่ผู้รับคำสั่งก็จะเลื่อนไป นับวันสุดท้ายก็คือวันทำการถัดไปนั่นแหละ พูดง่ายๆนะครับ เพราะนั้นการนับระยะเวลากับระยะเวลาสิ้นสุดก็โอเคแล้วนะ รู้ละนะครับ ทีนี้มันจะมีเรื่องของการขยายระยะเวลาอยู่ การขยายระยะเวลา นะครับ เขาบอกว่าระยะเวลาที่กำหนดไว้ในคำสั่งของเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถขยายได้ นะครับ ไม่ใช่ว่าขยายไม่ได้นะ สามารถขยายได้นะ ถ้าระยะเวลาสิ้นสุดลงแล้วเจ้าหน้าที่อาจขยายได้โดยกำหนดให้มีผลย้อนหลังได้ด้วย ถ้าการสิ้นสุดตามระยะเวลาเดิมจะก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรม ย้อนหลังได้ด้วยนะ ขยายระยะเวลาย้อนหลังให้ได้ สาม ไม่อาจกระทำภายในกำหนดระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด เพราะพฤติการจำเป็นที่ไม่ได้เกิดจากความผิดของผู้นั้น สมมติว่าคำสั่งให้ทำภายใน สิบห้า วัน แต่เกิดลมฟ้าหรือว่าแผ่นดินไหวหรือภัยพิบัติต่างๆเนี่ยเป็นเหตุพฤติการจำเป็นที่ ไม่ได้เกิดจากความผิด โควิดอย่างเงี้ย เออ ไปไหนไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้น ถ้าผู้นั้น ถ้าผู้ที่ได้รับผลกระทบนะมีคำขอต่อเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่อาจจะขยายระยะเวลาการดำเนินการส่วนหนึ่งส่วนใดที่ล่วงมาแล้ว ใหม่ก็ได้ คือขยายระยะเวลาให้ใหม่ ย้อนหลังคืออันเก่าไม่เอานะ เอาอันใหม่แทนไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ทำอันใหม่แทนไปเลย หรือโดยยื่นคำขอภายใน สิบห้า วัน นับแต่พฤติการนั้นสิ้นสุดลง นะครับ โดยยื่นคำขอวิธีการก็คือเมื่อเหตุการณ์นั้นสิ้นสุดลงแล้วเนี่ย เพราะนั้นภายใน สิบห้า วันหลังจากเหตุการณ์นั้นสิ้นสุดลงก็ต้องไปยื่นคำขอเพื่อที่จะให้มีการขยายระยะเวลาใหม่ นะ กรณีต่อไปเมื่อมีการอุทธรณ์หรือยื่นคำขอต่อคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทหรือคณะกรรมการวินิจฉัยร้องทุกข์ เพื่อให้ วินิจฉัยชี้ขาด ให้อายุความเนี่ย สะดุดหยุดอยู่หรือจนกว่าจะมีการพิจารณาจนถึงที่สุด หรือพิจารณาให้เสร็จโดยประการอื่น แต่ถ้าถอนหรือทิ้งคำขอจะถือว่าอายุความไม่เคยสะดุดหยุด ไม่เคยสะดุดหยุดอยู่เลย มันจะมี อันนี้จะเป็นคำกฎหมายนะครับเขาเรียกว่าสะดุดหยุดอยู่กับสะดุดหยุดลง สะดุดหยุดอยู่คือ อ่ามันเป็นอย่างนี้ <laughs> ต้องอธิบายอย่างนี้นึง เหตุการณ์มันมาอย่างนี้ เหตุการณ์มันก็ดำเนินการมาแบบนี้ สะดุดหยุดอยู่คืออ่ะให้อยู่ตรงนี้ก่อนพัก พอเหตุการณ์นั้นสิ้นสุดลงก็ให้ดำเนินการต่อไปเนี่ยไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าสะดุดหยุดอยู่ นะครับกับสะดุดหยุดลงก็คือหยุดลงไปเลย ไม่มี part หลังนี้จะไม่มี part หลังแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้ามีการอุทธรณ์หรือมีการยื่นคำขอคณะกรรมการวินิจฉัยเนี่ยให้อายุความสะดุดหยุดอยู่จนกว่าการพิจารณานั้นจะแล้วเสร็จ เพราะฉะนั้นไอ้ระยะเวลาตรงนี้ ก็พักให้เขาก่อนแล้วค่อยนับระยะเวลาตั้งแต่ช่วง A กับช่วง B นี้ นี่ครับ เอามาต่อกันใหม่เพราะนั้นตรงนี้มันก็เหมือนกับเราขยายให้เขานั่นเอง ตรงนี้นะครับก็เหมือนกับเราขยายให้เขานั่นเองนะตรงนี้เข้าใจอ่ะต่อไปก็จบเรื่องของระยะเวลานะครับแล้วก็การขยายระยะเวลาในการกำหนดที่กำหนดไว้ในคำสั่งนะครับ ต่อไปหมวดที่สี่เป็นเรื่องของการแจ้ง การแจ้งก็คืออะไรครับคือเป็นการบอกให้ทราบทำให้ทราบ นะเจ้าหน้าที่ที่ประสงค์ เจ้าหน้าที่ประสงค์ให้คู่กรณีหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยให้เขาทราบโดยเจ้าหน้าที่จะแจ้ง ให้คู่กรณีหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกระทำการ เช่นนะครับการแจ้งคำสั่งทางปกครองให้ทราบ หรือการจัดพิจารณาหรือการอย่างอื่นที่เจ้าหน้าที่ต้องแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยทราบ นะครับทีนี้การแจ้งคำสั่งทางปกครองหรือแจ้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีการแจ้งอยู่ด้วยกัน เอ่อห้าวิธี นะครับวิธีแรกก็คือแจ้งด้วยวาจา อันนี้ไม่มีอะไรก็บอกไปเจ้าหน้าที่ก็ไปบอกกับคู่กรณีหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยบอกด้วยทางวาจาก็จบเลย อันที่สองทำเป็นหนังสือนะครับถ้าทำเป็นหนังสือเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันสี่อย่าง อย่างแรกนะครับก็คือ ส่ง นะเจ้าหน้าที่ส่งแจ้งต่อผู้นั้น นะแล้วจะมีผลเมื่อผู้นั้นเนี่ยได้รับหนังสือ คำถามเวลาเขาถามในห้องสอบเขาจะถามว่ามีผลเมื่อไหร่อย่างเงี้ยเราก็ต้องจำให้ได้นะครับถ้าแจ้งโดยตรงต่อผู้นั้นจะมีผลต่อเมื่อได้รับ หนังสือนั้น กรณีที่สอง แจ้งไปยังผู้นั้นไม่ได้ก็เราก็ต้องส่งไปยังภูมิลำเนาหรือที่อยู่ที่ผู้นั้นได้ให้กับเจ้าหน้าที่ไว้ มันจะมีผลต่อเมื่อรับแจ้งตั้งแต่ขณะที่ไปถึงหมายถึงว่า หนังสือนั้นนะไปถึงภูมิลำเนาเขาวันที่เท่าไหร่ หรือว่าไปถึงที่อยู่เขาวันที่เท่าไหร่ก็ถือว่าเขาได้ทราบเขาเราได้แจ้งได้ทราบตั้งแต่วันที่หนังสือนั้นนะไปถึง นะครับ อันที่สาม ให้บุคคล ไปส่ง ให้บุคคลเนี่ยไปส่งเราไม่ส่งละไม่ส่งไม่ส่งไปผู้ภูมิลำเนาละให้บุคคลไปส่งเลยรู้ว่าเขาอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันจะมีผลเมื่อผู้รับได้รับหนังสือนั้น กรณีที่ไปส่งปรากฏว่าไปเจอผู้รับแล้วนะแต่ผู้รับไม่ยอมรับเว้ย ไม่ยอมรับอ่ะเออ เพราะนั้นทำได้สองวิธีวิธีแรกก็คือส่งให้บุคคลที่บรรลุนิติภาวะรับแทน ก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวนั่นแหละหรือคนที่อยู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยรับแทนไป หรือสอง วางหรือปิดประกาศหนังสือนั้นต่อหน้าพยาน เจ้าหน้าที่ก็อาจจะเอาพยานไปด้วยหนึ่งคนนะก็ปิดไปที่หน้าบ้านเขาหรือวางไปที่หน้าบ้านเขาแล้วก็ให้พยานเนี่ยเซ็นรับทราบเซ็นรับรู้นะครับ หากไปส่งแล้วนะปรากฏว่าไม่พบผู้รับ เมื่อกี้พบแต่ไม่เอาใช่ไหมแต่อันนี้คือไม่พบเลยหนีไปเลยผู้รับหนีไปเลยให้ทำได้หนึ่งวิธีนั่นก็คือ ส่งให้บุคคลที่บรรลุนิติภาวะ นะครับก็คือคนที่อยู่ในบ้านนั่นแหละรับ ไป นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของให้บุคคลไปส่งแทน นี่ครับ กรณีที่สี่นะ ส่งทางไปรษณีย์ นะครับส่งทางไปรษณีย์ทำได้สามกรณีก็คือส่งในประเทศส่งต่างประเทศ แล้ว การพิสูจน์ ว่าจะรับหรือไม่ได้รับวันไหนเอาส่งในประเทศก่อน มีผลเมื่อครบเจ็ดวันนับแต่วันส่ง ให้ให้ถือว่านับแต่วันส่งนะครับนับแต่วันส่งครบเจ็ดวันไม่ใช่ว่าวันได้รับนะ นั้นถ้าส่งต่างประเทศมีผลเมื่อครบสิบห้าวันนับแต่วันส่ง อ่ากรณีนี้คำว่ามีผลคือมีผลตามคำสั่งนะ แล้วก็มีผลก็คือหมายถึงว่าผู้รับได้รับหนังสือนั้นน่ะ นะครับ เพราะนั้นพิสูจน์เรื่องเพราะนั้น จากในประเทศหรือต่างประเทศ เจ็ดวันหรือสิบห้าวันนี้ เราไม่รู้ใช่ไหมแต่ถ้ากรณีที่สามพิสูจน์ได้ว่าได้รับหรือไม่ได้รับก่อนหรือหลังวันนั้นก็ให้เป็นไปตามการพิสูจน์นั้น ว่าได้รับวันไหนจริงแท้ หรือว่าได้รับวันไหนแน่ๆนั่นนะเราก็ต้องไปพิสูจน์กันนะครับ เพราะนั้น หนึ่ง ทำด้วยวาจาแจ้งในทำด้วยวาจาสองแจ้งโดยทางหนังสือสามแจ้งโดยการปิดประกาศ คำว่าปิดประกาศนี้จะใช้ในกรณีที่มีผู้รับเกินห้าสิบคน นั่นหมายถึงตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดคนขึ้นไปนะครับก็ให้ใช้วิธีปิดประกาศ ทีนี้ปิดประกาศให้ปิดที่ไหนก็ไปปิดที่ทำการของเจ้าหน้าที่นั่นแหละสถานที่หนึ่งละ อันที่สองก็คือไปปิดที่ ว่าการอำเภอของผู้รับที่มีภูมิลำเนาอยู่โดยให้ปิดทั้งสองแห่ง นะครับ และมีผลคำว่าปิดประกาศหมายถึงติดนะไม่ใช่เอาไปเอาประกาศแล้วไปปิดข้อความอะไรไม่ใช่นะ หมายถึงติดประกาศนั่นแหละ ให้มีผลก็คือล่วงพ้นสิบห้าวันนับแต่วันที่ปิดประกาศ นะใช้สิบห้าวันนับแต่วันที่ปิดประกาศ มีผลคือเขารู้ว่า วันที่ล่วง มีผลก็คือวันที่เขารู้ นะครับถือว่าเขารู้อ่ะถือว่าเขารู้นะครับ เพราะนั้น กรณีที่สี่ก็คือการปิด คือการประกาศในหนังสือพิมพ์ การประกาศในหนังสือพิมพ์นี้นะครับจะใช้กรณี เข้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่ง กรณีแรกคือไม่รู้ตัวผู้รับ ก็ให้ทำในหนังสือพิมพ์สองรู้ตัวแต่ไม่รู้ภูมิลำเนา สามรู้ตัวและรู้ภูมิลำเนาแต่ผู้รับเกินหนึ่งร้อยคนก็คือหนึ่งร้อยคน หนึ่งร้อยหนึ่งคนขึ้นไป ให้ทำได้โดยการประกาศในหนังสือพิมพ์ มีผลคือ ล่วงพ้นสิบห้าวันนับแต่วันที่ได้ประกาศในหนังสือพิมพ์เหมือนกับวันปิดประกาศเลยนะครับ ต่อไปกรณีสุดท้ายทำอะไร หนึ่งถึงสี่ ทำแล้วมันก็ไม่ได้ผลนะวาจาก่อนแล้วหนังสือก่อนแล้วปิดประกาศก่อนแล้วในหนังสือพิมพ์ก่อนแล้ว นะเพื่อที่จะให้มันมีความเร่งด่วน นะถ้าทำ หนึ่งถึงสี่ เนี่ยมันอาจจะล่าช้าไป นะเราก็อาจจะส่งทางโทรสารก็ได้ และเมื่อเราส่งทางโทรสารเสร็จ เราก็จะต้องส่งคำสั่งตัวจริงในทาง หนึ่งถึงสี่ ข้างบนอยู่ดีนะครับส่งไปให้เขา หนึ่งถึงสี่ ให้แก่ผู้รับทันที ที่อาจกระทำได้นะครับเพราะฉะนั้น มันจะมีผลเมื่อ นะครับตามวันเวลาที่ปรากฏในหลักฐานของหน่วยงานผู้จัดบริการโทรคมนาคม ตามวันเวลาที่ส่งแฟกซ์ นะครับหรือตามที่พิสูจน์ได้ว่าไม่มีการได้รับหรือได้รับก่อนหรือหลังนั้นก็คือพิสูจน์ตามเป็นความเป็นจริงว่าได้รับวันไหนแน่ๆนี่อย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือทางโทรสารก็ทำในกรณีที่จำเป็นเร่งด่วนนะครับ อันนี้ก็คือการแจ้งนะข้อสอบเขาจะถามว่าข้อใดต่อไปนี้คือการแจ้งตามวิปกครอง เนี่ยเขาก็จะให้มาวาจาหนังสือปิดประกาศอะไรอย่างเงี้ยถ้ายากกว่านั้นลึกลงไปก็จะถามว่าการปิดประกาศจะทำในกรณีไหนได้บ้างหรือการประกาศในหนังสือพิมพ์จะทำกรณีไหนได้บ้างอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้หรือ กรณีที่มีไม่มีผู้รับ นะจะทำวิธีไหนได้บ้างเนี่ยก็ส่งให้บุคคลผู้บรรลุนิติภาวะอย่างเงี้ยเราก็ท่องตรงนี้ไปนะครับ นี่คือเรื่องของการแจ้งคำสั่งทางปกครองคำว่ามีผลหมายถึงนี่มีผลตรงนี้ มีผลก็คือ รู้ว่าเขารู้แล้ว ก็คือเขาทราบอะนะครับเนี่ย คือเขาทราบทราบวันไหนก็มีผลวันนั้นน่ะนะครับอันนี้ก็คือการแจ้งนะ ต่อไปหัวข้อสุดท้ายเลยนะครับก็คือเรื่องของคณะกรรมการที่มีอำนาจในการพิจารณาทางปกครอง ทีนี้คณะกรรมการที่มีอำนาจในการพิจารณาทางปกครองเนี่ยก็คือนี่ครับคณะกรรมการชุดนี้คือใครอ่ะ ก็คือคณะกรรมการ ที่มีหน้าที่ในการพิจารณาในเรื่องนั้นๆนะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการพิจารณาคำสั่งทางปกครองเนี่ย จะกระทำโดยเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจใช่ไหมตามที่ติวเตอร์ได้ติวมาแล้วนะครับ เนี่ยสามารถไปดูย้อนหลังได้เดี๋ยวติวเตอร์ขึ้นตรงนี้ให้นะครับอ่า เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่อาจเป็นบุคคลคนเดียวก็ได้ กรณีที่เป็นบุคคลคนเดียวเนี่ยบางครั้งเนี่ยการพิจารณามันอาจจะไม่ได้ มีความถูกต้อง อ่ะอาจจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆในการพิจารณา เพราะนั้นอาจจะมีการแต่งตั้งหรือจัดจ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ให้อยู่ในรูปของคณะกรรมการ เพื่อพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆโดยเฉพาะเช่นการพิจารณาในการลงโทษทางวินัยต่างๆหรือการพิจารณาในเรื่องของที่จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะ ในการที่จะมาพิจารณา นะครับเพราะฉะนั้นในหมวดนี้จึงได้กำหนดหลักเกณฑ์ว่าเอาละเจ้าหน้าที่ทั้งหลายถ้าคุณไม่ทำคนเดียวตั้งในรูปของคณะกรรมการ มันมีแนวทางยังไงบ้างในการดำเนินงานของคณะกรรมการเหล่านั้นนะครับ เอาล่ะมันจะเริ่มจากการแต่งตั้งเลยครับลูกศิษย์ เริ่มจากการแต่งตั้งหมายถึงแต่งตั้งได้ตามความเหมาะสม แล้วแต่หน่วยงานต้องการที่จะให้มีผู้เชี่ยวชาญหรือผู้มีความรู้ทางด้านไหนนะแต่กรณีที่เป็นการแต่งตั้งเขาเรียกว่าผู้ทรงคุณวุฒิก็ให้แต่งตั้งโดยระบุตัวบุคคลไปเลย คำว่าระบุตัวบุคคลหมายถึงว่าให้ระบุชื่อระบุสกุลว่าเป็นใคร นะครับเช่นนายใจดีรักงานผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์ อย่างเงี้ยก็ระบุไปเลยไม่ใช่ว่าห้ามระบุตำแหน่งว่า ระบุตำแหน่งว่าเอ่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจำคณะ สังคมศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านรัฐศาสตร์อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้ให้ระบุชื่อคนไปเลยในการแต่งตั้งนะครับทีนี้การพ้นจากตำแหน่ง นะ การพ้นจากตำแหน่งทำได้สองอย่างมีสองกรณีนะครับ ก็คือ กรณีเออมีได้มีได้หกกรณีนู่นนะกรณีแรกก็คือเรื่องของการตาย สองลาออก สครับสามก็คือเป็นบุคคลล้มละลายสี่เป็นคนไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถ ห้าถูกจำคุกหกมีเหตุต้องพ้นก่อนตามกฎหมาย นะอันนี้คือพ้นจากตำแหน่งนอกวาระ นะอัน ที่จริงอันดับแรกก็คือพ้นตำแหน่งตามวาระซึ่งจะกำหนดไว้ในคำสั่งแต่งตั้งแล้ว โดยปกตินะครับแต่กรรมการอาจจะพ้นจากตำแหน่ง ที่นอกตามวาระนี่ก็มีอยู่หกกรณี แบบนี้นะครับโดยปกติก็จะพ้นตามคำสั่งนั่นแหละว่าคำสั่งให้กรรมการชุดนี้นะมีหน้าที่ในการพิจารณาเนี่ยกี่วันเขาก็พ้นตามนั้นนะครับ ทีนี้กรรมการพ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระ ก่อนครบวาระอาจแต่งตั้งผู้อื่นเป็นกรรมการแทนก็ได้ และให้อยู่เท่ากับ วาระที่เหลือของกรรมการคนคนก่อนหน้านั้นนะสมมติว่าคนก่อนหน้านั้นเหลืออยู่อีกอีกยี่สิบวันก็จะครบวาระในตามคำสั่งละเขาคนใหม่ก็อยู่ได้แค่ยี่สิบวันนะครับแบบนี้ ให้กรรมการที่แต่งตั้งเพิ่มขึ้นอยู่ในตำแหน่งเท่ากับวาระเอออันนี้ก็เหมือนกับข้อสามนะ ข้อต่อไปให้กรรมการเอ่อ ในการเป็นคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทจากตำแหน่งก่อนครบวาระ กระทำมิได้เว้นแต่พ้นจากตำแหน่งดังต่อไปนี้คือหมายถึงว่ากรรมการคณะกรรมการเนี่ยจะให้ออกก่อน ก่อนครบวาระไม่ได้ก็ยกเว้นหกข้อข้างบนเนี่ย นะครับถ้าครบหกข้อข้างบนก็ออกก่อนวาระได้นะอันนี้ก็ง่ายๆหรือมีเหตุบกพร่องอย่างยิ่งต่อหน้าที่ก็ให้ออกก่อนได้หรือมีความประพฤติเสื่อมเสียอย่างร้ายแรงอันนี้ก็ให้ออกก่อนได้ นะครับ พิธีการประชุมของคณะกรรมการก็ประชุมแบบคณะกรรมการโดยทั่วไปนั่นแหละ ทีนี้โดยทั่วไปมันประชุมยังไงล่ะก็กรรมการมาประชุมอย่างน้อยกึ่งหนึ่งจึงครบองค์ประชุมเห็นไหมกรณีประธานกรรมการไม่อยู่หรือไม่สามารถปฏิบัติงานได้ก็ให้รองประธานทำหน้าที่แทนไปก่อน ถ้ารองประธานมีแต่ทำไม่ได้หรือไม่มีรองประธานก็ให้กรรมการคนใดคนหนึ่งที่มาประชุม นะให้เลือกให้กรรมการทั้งหมดเนี่ยเลือกกรรมการคนใดคนหนึ่งนะที่มาประชุมเนี่ย เลือกกรรมการคนหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่แทนไปก่อน นะครับ การนัดประชุมต้องทำเป็นหนังสือโดยที่แจ้งคณะกรรมการทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสามวันแต่ถ้าเป็นกรณีเร่งด่วนก็จะนัดอย่างไรก็ได้ทางวาจาก็ได้นะแต่ถ้าทำเป็นหนังสือก็ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสามวัน การประชุมต้องปฏิบัติเหมือนการประชุมโดยทั่วไปประธานเปิดการประชุมนะมีวาระเรื่องแจ้งให้ทราบวาระพิจารณาอะไรอย่างเงี้ย การลงมติก็ถือเสียงข้างมากการจัดทำรายงานการประชุมก็จะทำเป็นหนังสือ การวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทก็ เมื่อคำวินิจฉัยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้กรรมการทุกคนเนี่ยลงลายมือชื่อไว้ด้วยนะ และกรรมการผู้ใดมีความเห็นแย้งก็มีสิทธิ์ที่จะทำความเห็นแย้งไว้ในคำวินิจฉัยได้ นะครับ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นหัวข้อสุดท้ายของเรื่องของคณะกรรมการ ในการดำเนินการพิจารณาทางปกครองนะครับอันนี้ก็จบแล้วนะครบถ้วนกระบวนความทุกเนื้อหาทุกข้อในเรื่องของวิปกครองนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือขอบเขตภาพรวมหมวดที่สาม สี่ ห้าเราก็ได้เรียนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะนั้นโอ้โหเป็นซีรีส์ที่ยาวนานมากๆเลยนะในการเรียนวิปกครองซึ่งตอนติวเตอร์เรียนนิติศาสตร์เนี่ย เรียนกฎหมายนี่นะครับใช้เวลาเรียนวิปกครองนี่นานมากกว่าอาจารย์จะอธิบายให้เข้าใจอันนี้ติวเตอร์ก็สรุปมาใช้เวลาประมาณแค่หก แปด แปดครั้งเองนะครั้งละประมาณชั่วโมงเอ้ยประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงอะนะครับเพราะฉะนั้นเราอ่านเพื่อสอบนะลูกศิษย์เราไม่ต้องไปเจาะลึกขนาดนั้นจำตัวเลขจำ concept จำเงื่อนไขของมันให้ได้นะครับใครที่จดไม่ทันนะก็ไปดูย้อนหลังแล้วก็ pause หน้าจอไว้หยุดหน้าจอไว้แล้วก็ค่อยจดนะครับเพราะนั้นวันนี้ติวเตอร์ก็ถือว่าปิดคอร์สพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ โอเคนะใครที่มาติดตามติวเตอร์ใน YouTube นะครับก็ช่วยกันกด Subscribe กดแชร์นะครับกดไลค์นะแล้วใครที่ไม่เข้าใจอะไรสามารถที่จะถามคำถามมาอยู่ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะสามารถถามได้ทุกกรณีถ้าติวเตอร์ตอบได้ติวเตอร์จะตอบติวเตอร์จะตอบเองนะครับส่วนใหญ่ติวเตอร์ตอบเองหมดเลยนะ แล้วก็ใครที่อยู่ในเพจนะครับ สามารถ เอ่อ เข้ามาติดตามกันในเพจได้นะ แล้วก็สามารถที่จะ inbox มาถามติวเตอร์ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ส่วน การสรุป เอ่อ ต่างๆเนี้ย ติวเตอร์จะพยายามสรุป แล้วพิมพ์ให้นะ ติวเตอร์ทำเองนะครับ คือมันช้าหน่อย ก็เดี๋ยวก็จะใต้ใต้คลิปนี้นะ ให้ไปกดลิงก์เอานะ ติวเตอร์ก็จะ ส่งสรุปแบบนั้นนะมาให้นะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในแคมเปญของ ยี่สิบเอ็ด วันติวกฎหมาย ในการสอบราชการฟรีนะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับวันนี้ติวเตอร์ขอ ปิดคอร์สนะ <laughs> วิชาวิปกครองนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวไปเจอกันในวิชาหน้าต่อไปเป็นวันที่ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะครับ